ความลับของนาโอโตะกับเรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้ครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ครับกับความลับที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับทาจิบานะนาโอโตะคนนี้ครับก็จะเป็นน้องของฮินะจังนางเอกของการ์ตูนเรื่องนี้ครับเขาคนนี้เนี่ยก็จะเปรียบเหมือนเป็นเพื่อนเป็นคู่หูคู่คิดอีกคนหนึ่งของทาเคมิจิเหมือนกันครับเพราะว่าก็จะเป็นคนที่มีการวางแผนร่วมมือให้คำปรึกษากับทาเคมิจินะครับในการที่จะย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่แบบมีความสำคัญกับเนื้อเรื่องมากเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าบทบาทจะไม่ได้เด่นก็ตามทีนะเพราะว่า หลักๆเนี่ยนาโอโตะก็จะมีบทบาทในโลกอนาคตนะครับพอเวลาที่ทาเคมิจิย้อนมาที่อดีตนะครับเออนาโอโตะก็จะบทบาทน้อยไปเลยนะแล้วพอนาโอโตะอยู่ในเวลาอดีตนะครับก็จะกลายเป็นเด็กน้อยหอยสังอะไรกันไปครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าถ้าการ์ตูนเรื่องนี้ไม่มีนาโอโตะนะครับทาเคมิจิเนี่ยก็จะไม่สามารถย้อนเวลาไปได้ครับถือว่าสำคัญกับการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็สำคัญกับทาเคมิจิมากๆครับมาดูกันครับว่าความลับของเขานะครับที่ไม่มีเปิดเผยในเนื้อเรื่องหลักครับผมจะมีอะไรกันบ้างครับอย่างแรกเลยครับสิ่งที่นาโอโตะชอบครับเขาชอบนิตยสารมูมากๆครับอย่างที่สองครับนาโอโตะเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบร้องคาราโอเกะครับอย่างที่สามครับด้วยการที่นาโอโตะเนี่ยถือว่าเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับความสามารถพิเศษของเขาก็คือการคัดลายมือนะครับแสดงว่าลายมือก็คงจะสวยพอสมควรนะอย่างที่สี่ครับคนที่นาโอโตะชื่นชอบเป็นพิเศษเนี่ยจะมีชื่อว่าอลิเตอร์คลอรี่ครับโดยอลิเตอร์คลอรี่นั้นก็จะเป็นคนที่มีตัวตนอยู่จริงครับโดยคลอรี่คนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีความสนใจแล้วก็เชื่อในเรื่องราวของเวทมนต์นะครับอย่างที่ห้าครับคนที่นาโอโตะไม่ชอบคือใครครับคือนาโอโตะเนี่ยจะไม่ชอบพี่สาวตัวเองเวลาที่พี่สาวโกรธนะครับสงสัยเวลาที่ฮินะจังโกรธเนี่ยก็คงจะน่ากลัวมากๆพอสมควรนะ ทำเอาซะจนนาโอโตะนี่ถึงกับขั้นไม่ชอบฝังใจไปเลยนะอย่างที่หกครับความฝันของนาโอโตะคือเขาอยากจะเป็นตำรวจนะครับอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงครับคือพ่อของนาโอโตะเนี่ยจะมีอาชีพเป็นตำรวจครับแต่ด้วยการที่แบบเป็นตำรวจแล้วก็งานยุ่งอยู่เสมอครับทำให้พ่อของนาโอโตะเนี่ยก็แทบจะไม่ได้ค่อยกลับบ้านกลับช่องครับทำให้ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเจอลูกๆกันนะครับนาโอโตะก็เลยไม่ค่อยชอบตำรวจสักเท่าไหร่ครับแต่อยู่มาวันนึงครับวันดีคืนดีเนี่ยก็มาเจอกับเจ้าทาเคมิจิครับและเจ้าทาเคมิจิก็เล่าให้ฟังนะครับว่าย้อนเวลามานะครับเดี๋ยวในอนาคตพี่สาวของนาโอโตะต้องตายนาโอโตะต้องทำทุกอย่างเพื่อปกป้องพี่สาวครับกลายเป็นว่านาโอโตะเชื่อทาเคมิจินะครับก็เลยมุ่งมั่นที่จะเป็นตำรวจนะครับตั้งใจเรียนมากขึ้นมีเป้าหมายในการเป็นตำรวจครับแล้วในอนาคตเนี่ยเขาก็ได้กลายเป็นตำรวจจริงๆนะครับแล้วก็ได้ปกป้องพี่สาวของเขาจริงๆครับอย่างที่เจ็ดครับสถานที่ที่นาโอโตะชอบก็คือห้องสมุดนะครับเข้ากับ character ของนาโอโตะดีนะเออก็จะดูแบบ character แบบ nerd nerd นะครับมีความเนียบนะก็ชอบอ่านหนังสือหนังหานะ ก็เลยแบบมันก็ต้องอ่านหนังสือมากเป็นพิเศษนะครับไม่งั้นก็คงเป็นตำรวจไม่ได้นะอย่างที่แปดครับแผนภูมิความสัมพันธ์ของนาโอโตะกับคนที่อยู่ใกล้ตัวของเขาครับก็จะมีความรู้สึกต่อฮินาว่าเป็นพี่สาวที่น่ารักบอบบางอ่อนโยนแล้วก็เป็นคนที่เขาจะต้องปกป้องนั่นเองครับส่วนทาเคมิจิเนี่ยก็เหมือนกับว่าอ่าเป็นเป็นคนที่แบบคอยให้ความร่วมมือกันนะครับที่จะมาช่วยเหลือพี่สาวของเขาครับส่วนทางด้านคิซากิและซาโนะบันจิโร่หรือว่าไมกี้ครับนาโอโตะเนี่ยก็จะมีความคิดฝังใจว่าไอ้สองคนนี้เนี่ยเออเป็นต้นเหตุของการตายพี่สาวของเขานะเป็นคนที่ฆ่าฮินะจังนะจะต้องไล่ตามจะต้องไล่ล่าหาความจริงให้ได้อะไรประมาณนั้นครับอย่างที่เก้าครับเรื่องราวที่ถือว่าเป็นความกล้าหาญนะครับแล้วก็เป็นความน่าประทับใจส่วนตัวของเขาครับคือครั้งหนึ่งเนี่ยเขารวบรวมความกล้าแล้วก็ส่งโปสการ์ดของตัวเองไปที่นิตยสารมูนะ โดยนิตยสารมูเนี่ยก็จะเป็นนิตยสารฉบับหนึ่งที่เขาชอบมากๆนะครับอย่างที่สิบครับกิจวัตรในวันหนึ่งของนาโอโตะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับโดยเริ่มต้นครับเขาก็จะมาที่โรงเรียนพร้อมกับพี่สาวของเขาครับแล้วก็จะโดนพี่สาวบ่นว่าเนี่ยไปกินพุดดิ้งของพี่สาวโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ พอถึงการประกาศคะแนนสอบครับนาโอโตะเนี่ยก็จะได้คะแนนสอบวิชาคณิตที่มันสูงแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆครับพอถึงช่วงพักกลางวันเขาก็จะกินอาหารที่โรงเรียนครับรวมถึงอ่านหนังสือในระหว่างช่วงพักกลางวันนี้ไปด้วยครับพอหลังเลิกเรียนระหว่างช่วงทางกลับบ้านครับเขาก็จะไปหยุดคลุกตัวอยู่ที่ร้านหนังสือครับแล้วก็จะโดนพี่สาวเขาเนี่ยบ่นทุบตีเล็กน้อยถึงปานกลางครับแล้วหลังจากนั้นนาโอโตะก็จะหลับไปด้วยความอ่อนเพลียแล้วก็ความหงุดหงิดครับอย่างที่สิบเอ็ดครับวันเกิดของนาโอโตะเนี่ยเขาก็จะเกิดวันที่สิบสองเมษายนปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองครับนั่นแปลว่าถ้านาโอโตะมีชีวิตจริงๆในโลกของเราครับปัจจุบันนี้นาโอโตะเนี่ยจะมีอายุ ยี่สิบเก้า ปีเข้าไปแล้วครับอย่างที่สิบสองครับในวัยเด็กนาโอโตะเป็นคนที่เชื่อเรื่องลี้ลับแบบหัวปักหัวปั๊มมากๆเหมือนกันครับก็ย้อนไปตอนที่นาโอโตะกับทาเคมิจิเนี่ยพบเจอกันครั้งแรกครับทาเคมิจิก็ไปเล่าเรื่องย้อนอดีตได้ให้นาโอโตะฟังครับคือถ้าเป็นคนปกติธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็คงจะไม่มีใครเชื่อทาเคมิจิหรอกนะครับแต่บังเอิญว่านาโอโตะในช่วงนั้นนะครับกำลังสนใจเรื่องลี้ลับนะครับเออคลุกคลีกับเรื่องลี้ลับให้ความสนใจกับเรื่องลี้ลับเป็นพิเศษนะพอทาเคมิจิเล่าว่าสามารถที่จะย้อนเวลากลับมาในอดีตได้อะไรประมาณนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้นาโอโตะเนี่ยเชื่อทาเคมิจิแล้วก็มีความคิดที่อยากจะปกป้องพี่สาวเขาไม่ให้พี่สาวเขาตายในอนาคตนะครับอย่างที่สิบสามครับข้อมูลส่วนตัวของทางด้านนาโอโตะครับนาโอโตะนั้นจะเป็นคนเลือดกรุ๊ป เอ ครับถ้าในวัยเด็กครับนาโอโตะจะสูงหนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนติเมตรครับแต่พอตอนโตเนี่ยก็จะสูงหนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับน้ำหนักของนาโอโตะตอนเด็กครับก็ถือว่าเบาเหมือนกันนะเออน้ำหนักแค่สามสิบเก้าเท่านั้นนะครับแต่พอโตขึ้นมาครับน้ำหนักหกสิบเอ็ดกิโลกรัมครับครอบครัวของเขาก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับอย่างที่เราทราบกันดีครับก็จะมีตัวนาโอโตะเนี่ยเป็นน้องชายคนเล็กครับมีฮินาตะเป็นพี่สาวครับมีคุณพ่อครับแล้วก็มีคุณแม่นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับความลับอย่างที่สิบสี่ครับพ่อของนาโอโตะนั้นจะมีชื่อว่ามาซาโตะทาจิบานะครับโดยพ่อของนาโอโตะเนี่ยจะมีหน้าตาที่คล้ายกับนาโอโตะในตอนโตมากครับผมคือมากจนถึงขนาดที่ว่าตอนที่ทาเคมิจิไปเจอพ่อนาโอโตะครั้งแรกนะครับผมยังตกใจเลยครับคิดว่านาโอโตะตอนโตนะครับมาอยู่ในอดีตได้ยังไงนะ <laughs> เหมือนกันจริงนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวความลับของนาโอโตะที่คุณอาจจะยังไม่รู้นั่นเองครับโดยข้อมูลส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีบอกในเนื้อเรื่องหลักนะครับบางอย่างอาจจะมีบอกในเนื้อเรื่องหลักแล้วบ้างนะแต่ว่าเป็นประเด็นสำคัญนะก็จะรวบรวมมาให้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ